อ่าสวัสดีครับพี่ๆน้าๆเพื่อนๆเด้อครับผมมื้อนี้ ช่องนิยมธรรมชาติบ้านทุ่งสิพามา เฮ็ดไอ้ผัดเผ็ดกบครับผมกะเพรากบครับผมมาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง มากินนำกันเด้อครับผม ได้ ได้กบมามื้อนั้นแหละครับผม พอดี ที่ผมไป ดักนะครับอันนี้เห็ดฟางครับผมพี่น้อง เห็ดฟางครับเก็บมาจากไอ้นี่แหละกองฟาง ดอกง่ายพี่น้องเลยครับมาเด้อมากินกันเด้อครับ มาไอ้ อันนี้ผมว่าเซียวลาบครับเนี่ยเห็ดฟางครับผม กบ ครับผมกบเด้อที่ว่าไปดักมานะได้ได้ ห้าตัวครับ ห้าตัวได้ห้าตัวครับแต่ว่าเอาให้ตายายไป แล้วครับผม ตายายไปสองตัวครับแล้วสิผัดกะเพราพี่น้องครับผม รอติดตามด้วยครับผม กบ หนาครับผม ใส่ไงอยู่ครับตัวงามครับผม อ่าครับผมแล้วก็สิมาสับ เป็นชิ้นเป็นชิ้นแต่พี่น้องครับผม สับเป็นชิ้นครับ โอ้โห มักมักชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยก็สับตาม ที่เขามักเด้อครับผม ผัดกะเพรากบ แต่ผมมักชิ้นใหญ่ครับผม โอ้ตัวงามพี่น้องบักเอฟเลยมันจังครับกบหน้านี่มันเด้อครับ พี่น้องก็ มาครับผมมากินกันเด้อพี่น้อง กับสิผัดกะเพราครับผม นี่ครับโอ้ใส่สวยๆงามๆครับผม กบ เขากระสับครับผม นี่ลิ้นฟ้าครับนี่ก็มีลิ้นฟ้าได้มา สิบอย่าง ย่างก้อยครับผมลิ้นฟ้า อยู่หน้าแหละครับผมบ้านบ้านทุ่งบ้านนาครับบรรยากาศครับผมดูนะ วันนี้ลมลมหนาวครับพี่น้องก็เลย ผัดเผ็ดกบครับมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อครับผม อ่าพี่น้อง พามาเก็บกะเพราครับผมงามงาม นี่กะเพราปลูกปลูกไปครับผม แล้วอยู่ ข้างบ้านเลยครับก็ต้องไป ซื้อครับผม หลายครับ อ่า อ่าโอเค ได้แล้วครับพอละใส่สนี้ก็พอครับผม สนี้พอ วันนี้ได้เครื่องเขาเตรียมเครื่องได้ครับผมมีพริกสดแล้วก็ กระเทียมครับผมแล้วก็ไอ้ตะไคร้ครับบักสีหัวสีไคร้ครับผมเครื่องมันครับจะมาตำเลยพี่น้อง แล้วก็มีหัวหอมครับ หัวหอมใหญ่ครับหัวหอมน้อยพอมีครับ ใส่ไปเลยครับพี่น้องครับผมนี่ โอ้ ตำให้บ่ต้องละเอียดหลายครับตำพอประมาณครับผมเพราะว่าเราผัด ผัดกะเพรานะครับถ้าละเอียดหลายมันจะ บนเอาพอดีพอดีครับบ่ต้องละเอียดหลาย ครับ นี่อันนี้ อันนี้กะเพราครับที่เก็บมาเมื่อกี้ ตำให้พอดีพอดีครับผม อ่าครับผมอันนี้สับมาเรียบร้อยแล้วครับผม กบเฮาครับสับมาแล้วอันนี้ตำเครื่องเรียบร้อยครับผม อันนี้มี น้ำมันหอยครับแล้วก็ซอสฝาเหลืองตาภูเขาแหละครับแล้วก็ซอสฝาเหลืองครับผม ฝาเหลืองแล้วก็รสดีครับผม อ่า จุดเตาแล้วครับผมเนี่ย ได้การแล้ว จุดเตาเลยครับ นี่ตั้งเตากัน ตั้งเตาครับผม ให้มันร้อนๆแล้วน้ำมันน้ำมันใส่จวดจวดเลยครับพี่น้อง อ่าครับผมน้ำมันเดือดแล้วใส่พริกเลยครับ อืม จวดจวดเลยพี่น้องนะครับผมผัดเผ็ดกบเนี่ย มาเด้อครับมากินกันเด้อครับ ฝากเลยนะพี่น้องครับผมช่องติดตามแดนิยมธรรมชาติบ้านทุ่งครับอืม ผัดเผ็ดกบครับวันนี้ครับ คั่วหอมๆกันจักหน่อยหนึ่งเด้อเราก็ใส่กบครับ คั่วหอมให้มัน ให้มัน หอมๆจักหน่อยอะครับให้มันแห้งจักหน่อยครับผม ใส่ไฟแห้งจักหน่อยหนึ่งครับช่วงแรก อ่าคนไปเรื่อยๆกันครับผม อ่า ได้แล้วใส่กบเลยครับผม กบที่เราสับไปแล้วใส่ไปเลยน้องได้จวด จวดจวด คนผัดไปจักหน่อยแล้วค่อย ค่อยใส่น้ำใส่น้ำสต๊อกจักหน่อยนึงครับ อืม เรื่อยน้อยก่อนครับผม กดไปเรื่อยครับแล้วก็ อ่า ใส่น้ำสต๊อกเรียบร้อยแล้วครับผัดไปแป๊บนึงแล้วเราเติมนี่เลยครับ ไอ้ น้ำมันหอย รสดีน้ำมันหอยครับผมแล้วก็ซอสครับผม ซอสฝาเหลืองครับผม อืม จวดเลย เป็นอันว่าพิเศษแล้วครับผม สุดท้ายเขาก็ตบให้ด้วย ใบ นี่เลยครับ ไอ้ ใบมะกรูดก่อนเด้อใบมะกรูดใส่ลงไปก่อนครับ ใบมะกรูดนะมันจะได้หอมๆรุ่นนี้บ่ต้องชิมครับผมรสชาติพอดีเลยครับ ผมคำนวณแล้ว สีสัน สุดท้ายนี่ครับใส่เลยครับผมสุกแล้วไป ไป กะเพราหอมๆมาเด้อครับผมพี่น้องครับมากินน้ำกันครับผม ฝากด้วยครับช่อง น้อยๆครับผมนิยมธรรมชาติหนุ่มบ้านทุ่งอ่าเดี๋ยวสิตักใส่จานแล้วไปกินน้ำกันครับผมพี่น้องครับผม อ่าครับผมผัดเรียบร้อยแล้วครับกบผัดเผ็ดกบครับเนี่ยผัดกะเพรากบ นี่ครับผมมาเด้อครับผมมากินกันครับกะเพรากบ แล้วก็พอดีอันนี้มี ไอ หมูยำหมูครับผม ต้อง จักหน่อยกันพี่น้องมันถึงที่จวดมันถึงที่แซ่บครับ เปิดไฟกันครับ โอ้สุดยอดเลยครับมา ผัดเผ็ดกบพี่น้องเอ้ยมากินด้วยกันเด้อครับผม แล้วก็อืม สุดยอดเลยครับ แซ่บครับพี่น้อง ผัดเผ็ดกบ ครับครับผม มาเด้อ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้าน้า พี่ฝากติดตามนะครับผม ช่องน้อยๆครับ นิยมธรรมชาติบ้านทุ่งครับผมบ้านทุ่ง ดินปาก อืม ผมมาเอากินด้วยกันครับพี่น้องครับผม มาคือกันข้าวเหนียว อืม แซ่บครับผม กบ ไปดักเงียบมากนะครับได้ห้าตัว ก็มาผัดกะเพรา อืม มันขนาดพี่น้อง แซ่บแซ่บ อืม กินปาก อืม มาเด้อครับข้าวเหนียว อยู่บ้านนาเราครับผมนี่วันอาทิตย์ ฝากกดจับตะไคร้กดติดตามให้เด้อครับผมช่องน้อยๆครับผม มามาพี่น้องมา คนเดียวครับ อยู่นะ อืม อืม แซ่บ กบหน้านี่มันๆครับผม ว่างๆเพื่อนๆหน้าๆก็มาเที่ยวมาเยี่ยมเยียนได้เด้อครับผมฝากกัน สวัสดีครับมาครับผม